บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว NU นะครับ สกุลเงิน NU เนี่ยตลาดมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อ เรามองว่าตลาดเนี่ยเป็นแนวโน้มของเทรนขาลง เราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนว ต้าน swing high นะครับ โซนแนวต้านที่เราให้ความสนใจนั้นจะเป็นโซน ที่ราคาของ Fibonacci ที่ 61.8 ถึง 88.4% โดยมีราคาอยู่ที่ 0.57367 ถึง 0.5816 กลยุทธ์ในการซื้อขายนะครับ เราจะรอให้สัญญาณเนี่ยขึ้นทดสอบนะครับ ขึ้นทดสอบ ราคาขึ้นทดสอบที่โซนแนวต้าน swing high นะครับแล้วรอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว PA Sell มีราคาสัญญาณแท่งเทียนกับตัว PA Sell นะครับ sell กลับลงมาเนี่ยเก็บ TP ที่ราคา 0.54811 Stop Loss อยู่ที่ราคา 0.58519 ชุดนี้ นะครับเป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของตัว NU